โยโย่ทุกคนวันวันๆมีเรื่องจะมาเมาให้ฟังทุกคน สรุปผลการแข่งชิงอันดับ สาม ที่แบบโคตรมัน วันนี้ญี่ปุ่นซามูไรสาวใจสู้ มาปะทะเดือดกับบราซิล สาวแซมบ้าเลือดนักสู้ตัวแม่ ที่บอกเลยว่าไม่มีทางกลับบ้านมือเปล่าแน่นอน พอเริ่มเกมปุ๊บ บราซิลก็โชว์ฟอร์มแบบสมมงแชมป์โลกเก่าไปเลยจ้า กดญี่ปุ่นแบบไม่ให้พักหายใจ สอง เซตรวด ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด เหมือนจะประกาศว่าวันนี้จบไวแน่ ใครเตรียมกลับบ้านก่อนได้เลย แต่เดี๋ยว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 ใครจะไปคิดว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นของดราม่าสุดพีคอะคือ ญี่ปุ่นไม่ยอมง่ายๆเว้ย งัดหัวใจซามูไรออกมาสู้แบบเต็มสปีด พลิกกลับมาเอาคืนได้ หนึ่ง เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า กรี๊ดสร้างไฟแห่งความหวังให้กองเชียร์หัวหมากกรี๊ดลั่นสนามเลยทุกคน แล้วจุดเปลี่ยนแห่งตำนานก็มาจริงจังตอนเซตสี่นี่แหละ เกมโคตรเดือด แต้มต่อแต้มแบบบีบหัวใจสุดๆ จู่ๆ ก็มีดราม่า red card ทำเอาญี่ปุ่นเสียแต้มฟรีไปเลยจ้า คือแบบกำลังใจน่าจะหายหมดแล้วปะ แต่ไม่เว้ย พวกนางฮึดสู้หนักกว่าเดิมอีก ตบสวนคืนแบบลมแทบจับ พลิกปิดเซตไป ยี่สิบเก้า ต่อ ยี่สิบเจ็ด แบบช็อกโลก พาเกมเข้าสู่เซตตัดสินเฉยเลย เซตห้านี่คือหัวใจจะวายของจริง บราซิลนำก่อน สี่ ต่อ สอง แบบว่าสวยอีกแล้วนะ แต่แล้วญี่ปุ่นก็ตีเสมอ แปด ต่อ แปด อ้าว ยุ่งแล้วไงทุกคน ยังไม่พอ ญี่ปุ่นแซงขึ้นนำ สิบสาม ต่อ สิบสอง แล้วได้ match point ถึง สอง ครั้ง นี่มันว้าวุ่นเลยนะ แต่สาวแซมบ้าก็คือสาวแซมบ้า ไม่ยอมเว้ย เซฟ match point แบบโคตรใจนิ่งยิ่งกว่าหิน แล้วกด สอง แต้มสำคัญ ปิดเกมไป สิบแปด ต่อ สิบหก แบบบีบหัวใจคนดูทั้งหอจริง ๆ และแล้วบราซิลก็คว้าเหรียญทองแดงไปครองแบบสุดปัง ภาพสาวๆแซมบ้าโผกอดกัน น้ำตาแห่งความสุขไหลพราก พร้อมเสียงเชียร์เซเลบราซิลกระหึ่มเต็มสนาม คือ feel แบบสมมงสุดๆไปเลยทุกคน มันตราตรึงมาก ส่วนญี่ปุ่นแม้จะผิดหวัง แต่บอกเลยว่าไม่มีใครกล้าพูดว่าพวกนางแพ้ เพราะหัวใจนักสู้ที่สู้หยิกตา พลิกสถานการณ์ได้ลุ้นถึงฎีกาขนาดนี้ คือสิ่งที่แฟนๆทั่วโลกต้องยกนิ้วให้เลยจริงๆ โคตรได้ใจทะพุทะพุนี่แหละทุกคน คือแมตช์ชิงอันดับ สาม ที่ไม่ได้มีแค่เหรียญทองแดงเป็นเดิมพัน แต่มันคือศักดิ์ศรี หัวใจ และน้ำตา ที่ทำให้สนามหัวหมากกลายเป็นเวทีแห่งความทรงจำในวงการวอลเลย์บอลที่เล่าให้ลูกหลานฟังได้เลยนะ สู้ต่อไปสาวญี่ปุ่น พวกเธอคือ fighter ตัวจริง